I know physics a little ในวันนี้จะใช้เวลาให้คุ้มที่สุดกับการทบทวนกลศาสตร์ part ที่ 2 ครับ และในคลิปนี้ขอเชิญพบกับงานและพลังงาน โมเมนตัม และการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ครับ โดยก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์เนี่ยผมขอทบทวนเรื่องงานและพลังงานกับโมเมนตัมสักเล็กน้อยครับ การที่ผมนำเนื้อหา 2 เรื่องนี้มาติวเคียงคู่กันเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่ามันมีความเกี่ยวโยงกันอย่างรุนแรงครับ โดยในเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานเราจะมีสมการซิกมา E1 เท่ากับซิกมา E2 ซึ่งก็หมายความว่าในวัตถุหนึ่งเนี่ยจะมีพลังงานรวมในสภาวะที่ 1 เท่ากับพลังงานรวมในสภาวะที่ 2 ครับ แต่ถ้าเกิดมีงานภายนอกมาร่วมด้วยระหว่างการเปลี่ยนสภาวะ เราก็จะใช้สมการซิกมา E1 บวก W เท่ากับซิกมา E2 ครับ โดย W หรือว่างานจากแรงภายนอกตัวนี้จะมีค่าเป็นบวกหรือลบ ก็ขึ้นอยู่กับว่างานตัวนี้มันส่งเสริมให้พลังงานมีค่ามากขึ้นหรือน้อยลงครับ ส่วนในเรื่องกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเราจะมีสมการซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลัง หรือก็หมายถึงผลรวมโมเมนตัมในระบบก่อนการชน เท่ากับผลรวมโมเมนตัมในระบบหลังการชนครับ ทั้งนี้ในเรื่องการชนเนี่ยก็มีอยู่ 2 รูปแบบครับ คือการชนแบบยืดหยุ่น และการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ซึ่งตรงนี้เองที่กฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ เพราะการชนแบบยืดหยุ่นคือการชนแบบไม่สูญเสียพลังงานครับ นั่นก็คือสมการซิกมา E1 เท่ากับซิกมา E2 ส่วนการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ยคือการชนแบบสูญเสียพลังงานในการชนครับ ดังนั้นสมการที่จะใช้ร่วมในการวิเคราะห์คือซิกมา E1 ลบ W เท่ากับซิกมา E2 โดย W ตัวนี้ต้องเป็นลบครับ เนื่องจากเป็นค่าพลังงานที่สูญเสียไปในการชนครับ การทบทวนสั้นๆ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ อันดับต่อไปคือการโยนน้องเข้าสู่สนามซ้อมครับมาดูกันที่ข้อแรกครับ วัตถุตกจากโต๊ะสูง 80 เซนติเมตรลงไปที่สปริงซึ่งตั้งอยู่ในแนวดิ่ง โดยที่สปริงตัวนี้มีค่านิตของสปริง 2,100 นิวตันต่อเมตร และมีความยาวปกติ 24 เซนติเมตร ถ้าวัตถุที่ตกลงมากดให้สปริงเหลือความยาว 10 เซนติเมตร ก่อนที่วัตถุจะหยุด มวลของวัตถุนี้จะมีค่าเท่าไหร่ครับ warm up กันเบาๆในข้อนี้ครับ มันคือกฎการอนุรักษ์พลังงานที่ไม่มีงานภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้เริ่มจากการวาดรูปที่วัตถุตกจากโต๊ะลงมาที่สปริงก่อนครับ โดยเราจะกำหนดให้วัตถุที่อยู่บนโต๊ะ 80 เซนติเมตรเป็นสภาวะที่ 1 และกำหนดให้วัตถุที่กดสปริงลงไปเหลือ 10 เซนติเมตรเป็นสภาวะที่ 2 ดังนั้นสมการของเราในสภาวะที่ 1 จะใช้เป็นพลังงานศักย์ครับ ส่วนสภาวะที่ 2 จะใช้เป็นพลังงานศักย์สปริง สมการที่ได้ก็ดูเหมือนจะง่ายครับ แต่เราจะต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย โดยที่เจ้าพลังงานศักย์ของเราเนี่ยจะต้องกำหนดเส้นอ้างอิงให้ด้วยครับว่าจะต้องอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ซึ่งผมจะกำหนดให้ระดับของเส้นอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่สปริงถูกกดเหลือ 10 เซนติเมตรครับ เพราะที่ระดับความสูงนี้คือระดับที่เปลี่ยนพลังงานศักย์ทั้งหมดไปเป็นพลังงานศักย์สปริง ส่วนที่สมการพลังงานศักย์สปริงเนี่ยค่า x คือค่าที่สปริงหดลงมาจากระยะปกติครับ ดังนั้นในข้อนี้สปริงนั้นหดลงมา 14 เซนติเมตร จากนั้นแก้สมการเพื่อหาค่า m ครับ จะได้มวลมีค่าเท่ากับ 2.94 กิโลกรัม ข้อต่อมาครับจงหางานในการเคลื่อนกล่องมวล 40 กิโลกรัม ขึ้นไปตามพื้นเอียงทำมุม 37 องศากับแนวราบ ไปยังจุดสูงสุดซึ่งอยู่สูงจากพื้นราบ 3 เมตร ถ้ากำหนดให้แรงเสียดทานระหว่างกล่องกับพื้นเอียงมีค่าเท่ากับ 2 นิวตัน ข้อนี้เริ่มจากการวาดภาพพื้นเอียงมุม 37 องศาให้ได้ก่อนครับ ซึ่งจุดสูงสุดจะอยู่สูงจากพื้นราบ 3 เมตรตามที่โจทย์ระบุเอาไว้ครับ และมวลของเราจะมีแรงที่ใช้ในการดึงกล่องขึ้นไปตามพื้นเอียง และมีแรงเสียดทานต้านทานการเคลื่อนที่อยู่ครับ จากนั้นให้เราตั้งสมการซิกมา E1 บวก W เท่ากับซิกมา E2 ออกมาครับ ซึ่งเราจะพบว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยมี 2 ตัวครับ นั่นคืองานจากแรงที่ใช้ในการดึงกล่องขึ้นไปตามพื้นเอียง และงานจากแรงเสียดทานครับ ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นในสมการนี้จึงต้องมี 2 ตัวครับ คืองานที่มีค่าเป็นบวกจากแรงที่ใช้ในการดึงกล่อง และงานที่มีค่าเป็นลบจากแรงเสียดทานครับ ส่วนซิกมา E1 หรือพลังงานที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันไม่มีครับ ไม่มีทั้งพลังงานจลน์และไม่มีทั้งพลังงานศักย์มันขึ้นไปตามพื้นเอียงได้เนื่องจากงานของแรงภายนอกครับ ส่วนซิกมา E2 หรือพลังงานที่จุดสูงสุดเนี่ยมันคือพลังงานศักย์ครับ โดยกำหนดให้พื้นราบเป็นระดับอ้างอิง จากนั้นให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการครับ โดยระยะ S ของงานจากแรงเสียดทานนี้จะมีค่าเท่ากับ 5 เมตรตามระยะทางของพื้นเอียงครับ เมื่อแก้สมการแล้วจะได้งานที่ใช้ในการดึงมวลขึ้นไปตามพื้นเอียง มีค่าเท่ากับ 1,210 จูลครับ ข้อต่อมาครับลูกปืนมวล 5 กรัมถูกยิงด้วยความเร็ว 1,000 เมตรต่อวินาที เข้าไปฝังในแท่งไม้มวล 5 กิโลกรัมที่วางอยู่บนโต๊ะ ถ้าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างไม้กับโต๊ะมีค่าเท่ากับ 0.25 จงหาว่าแท่งไม้จะถลายไปได้ไกลแค่ไหนครับ เริ่มต้นในข้อนี้ผมจะเริ่มจากการพิจารณาด้วยกฎการอนุรักษ์พลังงานขณะที่ลูกปืนกระทบกับแท่งไม้และมีพลังงานจลน์เกิดขึ้นครับซิกมา E1 บวก W เท่ากับซิกมา E2 และด้วยการที่มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นผมจึงกำหนดให้งานตัวนี้มีค่าเป็นลบครับโดยในสภาวะที่ 1 คือสภาวะที่มวลของแท่งไม้กับลูกกระสุนปืนกลายเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งมันจะต้องมีความเร็วค่าหนึ่งหลังจากที่ลูกกระสุนปืนกับแท่งไม้ชนกันแล้วครับไม่ใช่ความเร็วของลูกกระสุนปืนเพียวๆเด้อส่วนลบ W หรือว่างานจากแรงเสียดทานเนี่ยจะได้จากแรงเสียดทานคูณกับระยะทางครับโดยขนาดของแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับ F เท่ากับ mu n และแรงตั้งฉากในข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ mg ครับส่วนในสภาวะที่ 2 คือสภาวะที่ลูกกระสุนปืนกับแท่งไม้เคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุดแล้วหยุดนิ่งอยู่กับที่ทำให้พลังงานในสภาวะที่ 2 มีค่าเป็น0ครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือเราไม่รู้ความเร็วของลูกกระสุนปืนกับแท่งไม้หลังจากที่ชนกันแล้วครับในตอนนี้เรารู้แค่ความเร็วของลูกกระสุนปืนเท่านั้นดังนั้นกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมจะเข้ามามีส่วนในตรงนี้ครับซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลังโดยที่ก่อนการชนจะเกิดขึ้นเนี่ยแท่งไม้หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับจึงมีโมเมนตัมเท่ากับ0ส่วนโมเมนตัมหลังการชนเนี่ยมวลจะเกิดจากมวลของลูกกระสุนปืนกับแท่งไม้รวมกันครับให้เราแก้สมการเพื่อหาความเร็วของแท่งไม้และลูกกระสุนปืนที่กลายเป็นชิ้นเดียวกันครับจะได้ความเร็วมีค่าเท่ากับ 1.001 เมตรต่อวินาทีที่ตัวเลขมันดูตลกแบบนี้เพราะว่ามวลของลูกกระสุนปืนกับแท่งไม้มันห่างกันมากครับดังนั้นปัดตัวเลขให้มาดูคำนวณง่ายซะหน่อยมันก็คือประมาณ 1 เมตรต่อวินาทีครับนำความเร็วตัวนี้ไปแทนลงในสภาวะที่ 1 ของกฎการอนุรักษ์พลังงานและแก้สมการเพื่อหาระยะ S จะได้ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ไกลสุดมีค่าเท่ากับ 0.2 เมตรครับ ข้อต่อมาครับลูกปืนมวล 4 กรัมมีความเร็ว 1,000 เมตรต่อวินาทียิงทะลุผ่านแท่งไม้หนัก 800 กรัมที่แขวนไว้ด้วยเชือกยาวหลังทะลุแผ่นไม้ออกไปแล้วลูกปืนมีความเร็ว 400 เมตรต่อวินาทีจงหาความสูงที่แท่งไม้จะแกว่งขึ้นไปได้สูงสุดจากจุดหยุดนิ่งครับ สำหรับการหาจุดสูงสุดที่แท่งไม้จะแกว่งขึ้นไปได้นั้นเราจะใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานครับซิกมา E1 เท่ากับซิกมา E2 โดยพลังงานในสภาวะที่ 1 ของแท่งไม้เนี่ยจะเป็นพลังงานจลน์ครับซึ่งเกิดจากความเร็วที่เกิดจากลูกปืนเนี่ยมันพุ่งเข้ามาชนกับแท่งไม้แต่เรายังไม่รู้ความเร็วตรงนี้ครับดังนั้นแปะโป้งเอาไว้ก่อนส่วนพลังงานของแท่งไม้ในสภาวะที่2เนี่ยคือพลังงานศักย์ครับเนื่องจากมีความสูงจากแนวระดับซึ่งความสูงตัวนี้คือตัวแปรที่เรากำลังจะตามหาครับแต่เราจะต้องรู้ความเร็วในสภาวะที่ 1 ให้ได้ก่อนโดยการจะหาความเร็วของแท่งไม้ในสภาวะที่ 1 เราจะต้องใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมครับโดยผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนก็จะมีโมเมนตัมของลูกปืนเพียงอย่างเดียวครับเพราะแท่งไม้ไม่มีความเร็วโมเมนตัมจึงมีค่าเท่ากับ0ส่วนผลรวมโมเมนตัมหลังชนเนี่ยวัตถุนั้นแยกออกจากกันครับและเรารู้ค่าของความเร็วลูกกระสุนปืนหลังชนแล้วด้วยดังนั้นให้เราแทนค่าและแก้สมการเพื่อหาความเร็วของแท่งไม้หลังจากการชนครับจะทำให้ได้ความเร็วของแท่งไม้หลังการชนมีค่าเท่ากับ3เมตรต่อวินาทีทีนี้ก็ให้เรานำ3เมตรต่อวินาทีนี้ไปแทนในกฎการอนุรักษ์พลังงานเพื่อหาความสูงครับจะทำให้ได้ความสูงที่แท่งไม้ขึ้นไปได้สูงสุดมีค่าเท่ากับ 0.45 เมตรครับ ข้อต่อมาครับสปริงในแนวราบมีค่าคงที่สปริง 800 นิวตันต่อเมตรปลายหนึ่งตรึงติดอยู่กับข้างฝาอีกปลายหนึ่งมีมวล 480 กรัมติดอยู่โดยวางไว้บนพื้นที่ไม่มีความฝืดเมื่อยิงลูกปืนมวล 20 กรัมฝังเข้าไปในมวลที่ผูกติดกับสปริงจะทำให้สปริงหดเข้าไป 5 เซนติเมตรจงหาความเร็วของลูกปืนก่อนที่จะฝังเข้าไปในมวลครับ นึกอะไรไม่ออกเรียกกฎการอนุรักษ์พลังงานขึ้นมาก่อนครับโดยพลังงานในสภาวะที่1นี้คือพลังงานจลน์ที่เกิดจากการที่ลูกกระสุนปืนเข้าไปชนกับมวลและฝังเข้าไปครับส่วนพลังงานในสภาวะที่2คือพลังงานศักย์สปริงครับทั้งนี้มวลที่ใช้ในการหาพลังงานจลน์เนี่ยคือมวลที่เกิดจากลูกกระสุนปืนฝังเข้าไปในมวลก้อนใหญ่ครับทำให้มีค่าเท่ากับ500 กรัมให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการเพื่อหาความเร็วครับเมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความเร็วมีค่าเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีซึ่งขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งครับว่าความเร็ว2เมตรต่อวินาทีนี้คือความเร็วหลังจากการชนของลูกกระสุนปืนและมวลก้อนใหญ่ครับและการที่เราจะหาความเร็วของลูกกระสุนปืนก่อนชนได้นั้นเราก็ต้องใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมครับโดยที่โมเมนตัมของมวลก้อนใหญ่มีค่าเท่ากับ0เนื่องจากไม่มีความเร็วและมวลของโมเมนตัมหลังชนคือมวลที่เกิดจากลูกกระสุนปืนฝังเข้าไปในก้อนมวลครับและความเร็วหลังการชนก็คือ2เมตรต่อวินาทีที่ได้จากกฎการอนุรักษ์พลังงานครับเมื่อแก้สมการแล้วจะได้ความเร็วของลูกกระสุนปืนก่อนชนมีค่าเท่ากับ50เมตรต่อวินาทีครับ อันดับต่อมาคือแนวข้อสอบของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic อย่างง่ายครับ โดยผมจะโฟกัสไปที่การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวลที่ติดสปริง เพราะว่าออกสอบได้ค่อนข้างบ่อยมากๆครับ ทีนี้ลองมาดูโจทย์กันนะครับ มาดูกันที่ข้อแรกครับ มวล 1 กิโลกรัมผูกติดกับสปริงที่ปลายข้างหนึ่ง และอีกปลายข้างหนึ่งยึดติดกับกำแพง โดยสปริงมีค่าคงตัว 100 นิวตันต่อเมตร เมื่อทำให้เกิดการสั่นแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนาน 4 พายวินาที จงหาว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นี้จะสั่นได้ทั้งหมดกี่รอบ สำหรับการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวลที่ติดสปริงเนี่ยนึกอะไรไม่ออกหยิบสมการโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m ขึ้นมาครับ โดยผมต้องการรู้จำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้ใน 1 วินาที ซึ่งนั่นก็คือความถี่ครับ ให้เราแปลงโอเมก้าเป็น2 pi f แล้วย้ายสมการเพื่อหาค่า f ให้ได้ครับ เมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ความถี่มีค่าเท่ากับ 5 ส่วนพายเฮิร์ตซ์หรือก็แปลว่า 5 ส่วนพายรอบต่อวินาทีครับ ทีนี้โจทย์อยากรู้ว่าในระยะเวลา 4 พายวินาทีเนี่ยการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นี้จะเคลื่อนที่ไปได้กี่รอบ ก็ให้เอาระยะเวลาเข้ามาคูณกับความถี่ครับ จะทำให้เราทราบว่าจำนวนรอบที่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ 20 รอบครับ ข้อต่อมาครับ จากภาพของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic จงหาว่าข้อความใดบ้างถูกต้อง ในข้อความข้อที่ 1 และข้อที่2เนี่ยพูดถึงคาบครับ ดังนั้นจากสมการโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m ให้เราเปลี่ยนโอเมก้าเป็น2พายส่วน t ครับ ดังนั้นคาบของการเคลื่อนที่ในภาพแรก จึงมีค่าเท่ากับ t เท่ากับ2พาย root m ส่วน k ครับ จากนั้นให้นำสมการเดียวกันนี้ไปใช้ในภาพที่ 2 โดยที่มวลมีขนาดเท่ากับ 2m และค่าคงที่ของสปริงมีค่าเท่ากับ 2k ครับ เนื่องจากรูปแบบของสปริงที่ต่อขนานกันแบบนี้มันจะส่งเสริมกันครับ แต่สุดท้ายแล้วคาบของการเคลื่อนที่ในภาพที่ 2 จะมีขนาดเท่ากับ2พาย root m ส่วน k เช่นเดียวกับภาพแรกครับ ดังนั้นข้อความที่ 1 ถูกต้องครับ อันดับต่อมาหาคาบของภาพที่ 3 ด้วยสมการเดิมครับ เพียงแต่เราจะแทนมวลด้วย 4m และแทนค่าคงที่ของสปริงด้วย 2k เช่นกันครับ เนื่องจากการต่อสปริงคนละฝั่งของมวลแบบนี้ ค่าคงที่ของสปริงก็ส่งเสริมกันเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นคาบของสมการในภาพที่ 3 จึงมีค่าเท่ากับ2พาย root 4m ส่วน 2k จัดตัวเลขซะหน่อยจะได้คาบของภาพที่ 3 มีค่าเท่ากับ2 root 2พาย root m ส่วน k ครับ นั่นก็แปลว่าคาบในภาพที่ 3 มีขนาดมากกว่าคาบในภาพที่ 1 และภาพที่ 2 แน่นอน ดังนั้นข้อ 2 ถูกต้องครับ อันดับต่อมาให้เราพิจารณาในข้อความที่ 3 ซึ่งพูดถึงความถี่ครับ ซึ่งการพิจารณาความถี่เมื่อเรารู้คาบอยู่แล้วก็ไม่ยากครับ ยิ่งคาบมีค่าเยอะความถี่ก็ยิ่งมีค่าน้อย นั่นแปลว่าคาบเวลาในภาพที่ 3 ที่มีค่ามากสุดจะต้องมีความถี่น้อยที่สุดครับ ดังนั้นข้อที่ 3 ผิดแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับกลศาสตร์ part ที่ 2 ของเรา ที่เก่งมาจะออกข้อสอบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับเรียกได้ว่าไปวัดใจกันในห้องสอบแล้วกันนะครับทั้งนี้ต้องมารอดูกันว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยผมจะพอทำคลิปติวข้อสอบได้อีกสักคลิปหนึ่งหรือเปล่าครับถ้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ